สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เจนมีตำแหน่งงานเป็นพนักงานส่งอาหาร มีค่าเดินทางให้ รับตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีทั้งแบบพาร์ทไทม์แล้วก็ฟูลไทม์มาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ เรามาดูรายละเอียดงานวันนี้กันเลยค่ะ โดยทางบริษัท Food Panda Thailand จำกัดนะคะ ประกาศรับสมัครพนักงานส่งสินค้า มีทั้งแบบพาร์ทไทม์แล้วก็แบบฟูลไทม์ด้วย ประจำที่เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครนั่นเอง หน้าที่หลักๆเลยนะคะ ก็มีหน้าที่ส่งอาหารเครื่องดื่มและสินค้าอื่นๆ จากร้านค้าที่เป็นพันธมิตรไปยังลูกค้าภายในกรอบระยะเวลาที่กำหนด ปฏิบัติงานด้วยความสุภาพแล้วก็มีความมีใจที่รักงานบริการนะคะ ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้ รับตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ไม่หมดอายุ แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของตัวเองนะคะ สวัสดิการของที่นี่ ก็จะมีเงินเดือนให้ มีค่าน้ำมันรถ มีค่าเดินทาง มีส่วนลดพนักงาน แล้วก็มีประกันกลุ่มให้ ส่วนสวัสดิการอื่นๆนะคะ อันนี้เจนไม่แน่ใจนะคะ ต้องไปคุยกับทางบริษัทในวันที่สมัครเอง หรือว่าใครที่ทำงานของ Food Panda อยู่นะคะ รายได้ดีหรือเปล่า หรือว่ามีประสบการณ์ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันที่ใต้คลิปกันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการแจ้งข่าวสาร เผื่อคนที่มีประสบการณ์แล้วบอกว่าดีหรือไม่ดีก็มาแจ้งกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากสมัครค่ะ วิธีการสมัครมีอยู่สองช่องทาง ช่องทางแรกคือสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัท หรือจะสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทยก็ได้ โดยทางบริษัทแห่งนี้นะคะ จะตั้ง อาจะปฏิบัติงานนะคะ อยู่แถวแขวงบางกะปิเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร สำหรับใครที่จะสมัครผ่านทางอีเมลนะคะ สามารถสมัครผ่านอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยนะคะ ลองไปสมัครกันดู หรือใครนะคะต้องการให้เจนหางานประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ